อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ คำเตือน คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อรีวิวแนะนำการเล่นเท่านั้น น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรเล่นอย่างมีสติ เตือนด้วยความหวังดีนะคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาเจอกับน้องแนนคนเดิมค่ะวันนี้น้องแนนนะคะก็จะพาเพื่อนๆนะมาเล่นเกมนี้เลยมีชื่อเกมว่า Win Win One นะคะอ่าเป็นน้องหมาน่ารักแบบนี้นะกดเข้าไปเลยแหมเกมน่ารักเลยทีเดียวเชียวนะคะอ่ะก่อนอื่นเรามาดูอัตราค่าใช้จ่ายกันก่อนนะคะคือตัวนี้นะคะก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเล่นไม่ยากนะคะก็จะมีสาม bet ให้เราเลือกสามเลเวลนั่นเองนะคะอ่าก็เป็นสล็อตสามแถวนะคะก็คือให้มันเหมือนกันทั้งหมดสามอันนะคะมีทั้งหมดลายเดียวเท่านั้นนะคะแล้วเราก็จะได้ลุ้นนะคะตรงข้างบนนะคะที่เป็นแถวลุ้นคูณไปด้วยนะคะในทุกๆครั้งนะในทุกๆครั้งที่เรามีสิทธิ์ลุ้นคูณทุกครั้งนะคะที่รักอ่าก่อนอื่นนะคะเรามาเริ่มปรับ bet กันก่อนเราเลือกแล้วนะตอนนี้เราใช้เป็นเลเวลที่แบบสูงที่สุดนะคะเราอยากรู้นะว่ามันจะขึ้นไปสูงสุดเท่าไหร่นะคะอ่าเราเลือกสามดีกว่านะคะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าอ่าปรับ bet เรียบร้อยแล้วเรามาดูกันค่ะเพื่อนๆคือตัวนี้นะคะจะเป็นสล็อตสามแถวเฮ้ยดูได้มาแล้วได้อย่างง่ายทุกคนวันนี้นะคะเรามีทุนเข้ามาประมาณพันหนึ่งพันสองประมาณนี้เอ้ยหมื่นหนึ่งหมื่นสองประมาณนี้เนาะพูดผิดนะคะขออภัยด้วยค่ะนี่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 น้องหมาคอยช่วยด้วยนะดูมันน่ารักมาล่ะดูน่ารักมาล่ะอุ้ยดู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 เขาน่ารักขนาดไหนนี่แล้วจะบอกว่าในทุกๆครั้งนะคะที่เรากดสปินนะคะเราจะได้การลุ้นไอตัวคูณด้วยนะทุกครั้งนะคะก็คือจะได้จากตรงนี้นะคะเอ้ยเอ้ยช่วยเราลูกช่วยเร็วช่วยเร็วช่วยเร็วโอ้โหไอหนู อุ้ยดูดิมันน่ารักมากเลยอ่ะเพื่อนๆ คือทาสหมาห้ามพลาดเลยนะเกมเนี้ย คือเราเล่นไปใช่ไหม แล้วเราก็เห็นหน้าเขาดูดิดูดิดูดิเขาน่ารักนะเขานั่งแบบเขานี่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 เขาหากระดูกเขาหากระดูก ตึ๊ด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 เขี่ยลูกเขี่ยโอ๊ย ตายแล้ว โอ้ยนี่ได้แล้วไงล่ะไงล่ะได้มาแบบง่ายๆเลยอ่ะเพื่อนๆ จะบอกให้ไม่ต้องดูไม่ต้องดูอะไรให้วุ่นวายทั้งสิ้นที่รักทำงานค่ะทำงานค่ะนั่นแหละเขี่ยกระดูกมาเขี่ยกระดูกขึ้นมาโอ๊ย คือเขาจะทำการเอ่อ เขี่ยกระดูกนะคะหรือว่ากด เออได้หมดนะบางทีแบบ กระดูกที่มันแบบลงมาข้างล่างเขาเขี่ยขึ้นด้วยนะเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูอย่างน่ารักเลย มันจะมีจังหวะ เอ้ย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  เอ้ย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 โอ้โหไอ้หนู เขี่ยเออนั่นแหละอุ้ยได้มาสี่พันห้าทุกคนคูณสามค่ะเห็นไหม มันคูณสามเราได้มาทันทีเลยสี่พันห้าตอนนี้นะคะยอดเราขึ้นมาหมื่นแปดแล้ว โอ้โหเล่นง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะถ้าเกิดใครสนใจนะคะที่อยากจะเล่นเกมสนุกๆนะคะแล้วก็ได้ง่ายขนาดนี้นะสามารถนะคะคลิกลิงก์ทางด้านอุ้ยดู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 เข้าอีกแล้วสามารถคลิกลิงก์ทางด้านล่างเข้ามาได้เลยนะคะน้องแนนจะทิ้ง ไลน์แอดนะคะแล้วก็ลิงก์นะไว้ด้านล่างนะเพื่อนๆห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะทาสหมาคอเกมนะคะห้ามพลาดเลยทีเดียวเกมสนุกแล้วก็น่ารักขนาดนี้นะคะแล้วก็ให้ดีให้จริงขนาดนี้นะไม่มีที่ไหนอีกแล้วจ้าเว็บนี้เขาแตกดีจริงๆนะจ๊ะ โอ้โห น้องหมาน่ารักมากเลยอ่ะเอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเขี่ยมันขึ้นมาเลยเห็นยังเห็นยังทุกคนเห็นยังเห็นมันเขี่ยยัง น่ารักอ่ะน่ารักมากอ่ะเล่นไปแล้วก็ยิ้มไปทุกคน คือ คือน่ารักจริงๆแล้วก็คือได้เยอะด้วยนะคะคือให้เยอะตาไม่ลายภาพสวยนะแล้วก็ดูง่ายเอ้ยดูดูเขี่ยอีกแล้วเขี่ยอีกแล้วได้มาอีกแล้วพันห้าง่ายๆเลยค่ะตอนนี้ยอดเราขึ้นมาสองหมื่นหนึ่งแล้วสบายสบายแบบชิลๆนะคะไปเรื่อยๆนะคะ คือเวลาเล่นเกมสล็อตสามแถวอะไรพวกเนี้ยไม่ต้องไปรีบกดค่ะเล่นเรื่อยๆไม่ต้องไปแบบ เฮ้ยกดแล้วได้แล้วแบบกดใหญ่กดใหญ่เงี้ยต้องค่อยๆเล่นนะค่อยๆเล่นให้มันมีจังหวะในการรันวงล้อของมันนะมันจะมีจังหวะอยู่นะให้ทุกคนจับทริคดีๆนะคะ ไม่ใช่กดไม่ดูยอดเลยนะ อ่า เพราะด้วยความที่มันไวแล้วเรามองง่าย เราก็จะกดแบบ โอ๊ยกดเอาอีก เอาอีก เอาอีก เอ้ย เอ้ย โอ้โห เอ้ย ช่วยแม่เขี่ยหน่อยสิลูก เอ้ย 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 ได้มาอีกแล้วค่ะทุกคน ได้มาอีกแล้ว สุดยอดไปเลยอ่ะ เกมอย่างน่ารักแล้วก็สนุกแล้วก็เล่นง่ายได้เงินจริงอีกต่างหากนะคะ ห้ามพลาดเลยทีเดียวเพื่อนๆ จะหาว่าน้องแนนไม่ไม่บอกไม่ได้นะ คือมันดีนะ ดูดู ทำไมเขาที่จริงอ่ะ ถ้าเกิดทำให้น้องหมานะ เดินมาเขี่ยแถวกลางบ้าง เขี่ยแถวนี้บ้างก็คงดีนะว่าป่ะ เออ แบบมันเขี่ยอยู่แถวเดียวไง <laughs> ถ้าเกิดมันเขี่ยแถวอื่นด้วยมันคงจะดี มันน่ารักอะดูดิดูเวลามันก้มมองหา เวลามันมองหากระดูกอย่างน่ารักอะ ยังไงนะคะ วันนี้น้องแนนก็ต้องขอฝากเกมเกมนี้ไว้ด้วยนะเพื่อนๆ ยังไงนะ เล่นแล้วไม่เสียใจแน่นอนนะคะ คือมีแต่ได้กับได้ เอ้ยเอ้ย โอ้โห ไม่ควักขึ้นมาแล้วลูกเอ้ย ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะ ถ้าเกิดวันนี้นะคะน้องแนนพูดอะไรผิดพลาดแต่ประการใดน้องแนนก็ต้องขออภัยในหน้าที่นี้ด้วยนะคะ แล้วไว้คลิปหน้านะคะน้องแนนจะเอาเกมน่ารักน่ารักนะคะ เล่นง่ายแตกดีมาฝากเพื่อนๆกันอีกเนาะ โอเค วันนี้นะคะน้องแนนก็ต้อง ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ เอามาไหมมาไหม สลับอ้ายอ้ายอุ้ยได้ไปเลยได้ไปเลย ได้มาอีก สามพันคูณสองค่ะทุกคน โอ้โห สุดยอดไปเลย ปิดท้ายกันแบบสวยๆไปเลยทีเดียวนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ